เป้าหมายมีไว้พุ่งชน น้องเอิญออมกรณ์นภัสใช้ไม้แข็งงอพี่หมอฟาลดาหลิงหลิงคอง ดึงความรู้สึกพี่หมอให้ย้อนกลับไปตอนที่ยังรักกันด้วยซุ้มลูกโป่งเซอร์ไพรส์เหมือนที่พี่หมอเคยทำให้มาก่อน ซีนนี้พี่นายสรัสวดีผู้กำกับทำเซอร์ไพรส์อีกชั้น นัดแนะหลิงหลิงให้ acting แรงแกล้งใหญ่ใส่ออม พี่ฟาลดาผลักหน้าน้องเอิญหงายทำสาวออมขำกากมาหาเอ้ย มาลุ้นกันว่าจะง้อสำเร็จไหมในซีรีส์ใจซ่อนรัก คืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ไม่ได้เตรียมค่ะ ก็คือเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
น้องถึงกับ
โอ๊ยโอ๊ยเล่นเสร็จตลก จริงๆแล้วใจซ่อนรักเป็นละครบูเรื่องของเรื่องคือเราอยากให้พี่หมอแบบดีด้วยอะไรเงี้ยเราก็ทำทุกอย่างที่คิดว่าเขาจะประทับใจ ยกโทษให้หน่อยก็ไม่ได้
ไม่ได้เธอแบบไม่พออ่ะ sorry แค่นี้แบบ
เนี่ยคนมันไม่รักกันแล้วคนมันไม่รักกันแล้ว
ก็เขาใจร้ายกับเราก่อน เข้าใจป่ะเราเคยคลั่งรักมาแล้วแต่ว่ารอบนี้ก็คือเราจะไม่ปล่อยให้เขามาทำร้ายจิตใจของเรา
อ๋อ เป็นฉากเรียกว่าฉากลูกโป่งง้อแล้วกันนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเอิญนะคะมาง้อ คุณหมอฟารดาว่าเขาจะใจแข็งได้ขนาดไหน